เฮ้ยเดินไม่สนใจใครเลยวะเฮ้ยเกินไปไหมเกินไปไหมเกินไปไหม
เห็นปะ มันมาเพื่อตีป้อม
โอ้โหโอเค
มันสนใจใครไหม
สนใจแต่ป้อมว่ะเฮ้ย
สนใจไหมนี่ดูมันสนใจใครไหม
สนใจเหอะปันไม่งั้น มันจะตาย
เห็นไหม ไม่สนใจใครเลยมันตีเสียป้อม
เรียกว่าชีวิตนะมีแต่การตีเปาะ
เออเราเออเราตาย กดแทงไม่ทันเฉยอะไรวะใครมันอ๋อ
เฮ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เอาซิลไม่มีอันติป่ะเนี่ย
ตาหน้าพี่บอลเล่นด้วยนะได้ครับ
ซิลมีอันติป่ะเนี่ยโอ้ย
มันงงมากเลยว่าทำไมมันมันเชิญไม่ขึ้นนะเดี๋ยวตาหน้าปันสร้างเองเลยเดี๋ยวตาหน้าปันสร้างแล้วก็ไปจอปื้มนะ
โอ้โห มันไม่มีคนยืนว่ะ คือคนยืนตายหมดแล้วปื้มไม่สามารถทำได้เลย โอ้โหไม่นะ
ตาหน้าปันสร้างเดี๋ยวไปจอปื้มนะ
อืม
Okay.
เล่นบ่ได้เลย
โอเคนะ ปื้ม
เออ <laughs> Holy Dragon โอเค
มันเชิญแล้วมันไม่ขึ้นนะพี่บอลไม่รู้เป็นเลย
ซิป แล้วก็ ทำไมเชิญไม่ขึ้นอ่ะ
รู้พี่บอลก็เชิญขึ้นไม่ละเดี๋ยวรอปื้ม
คือยังไง
พี่บอลมันเชิญไม่ขึ้นไง
ไม่เห็นเชิญแล้วพี่บอลไม่มา
มันเชิญแล้วพี่บอลเออไม่มาก็คือไม่ขึ้น
ไม่ก็ตอนนั้นเขาจะไม่เล่นเลยไง ไม่อาจจะบั๊กก็ได้
อ๋อ
เขาจะไม่เล่นตอนนั้นพอดี
อ๋อนายบอกบัก
ก็มีสองอย่าง
อ๋อ
มารัวเอ้ยต้องมาเดินด้วยกันว่ะเพื่อนเพื่อนต้องเดินหลังลัมเบอร์คุง อ๋อ Staff of New ก่อน Staff Staff โอ้โหทุบสวย เดี๋ยว skill มันไปทางไหน
ซิลอยู่นี่นะปื้มซิลอยู่นี่นะ
ทุบสวย แต่แตกหมด
แม่งเอ้ย
ปิ้วจิ้มหนึ่งพออุ้ยครึ่งหลอดเอ้ยไม่ใช่ครึ่งหลอดแบบโคตรเจ็บโคตรเจ็บแชร์แชร์กันแชร์กันเพื่อนแชร์กันช่วยกันโอ้โหมันโดดทัน เอ้ยยิงทำอะไรเพื่อนปึก ยิงทำดึกเฮ้ยอะไรของมันว่ามันยิงผิดด้านสวยเอ้ยยิงยิงยิงเอาดูดเลือดใหญ่ยิงสู้อ้าว ไม่มีดูดเลือดใหญ่นี่หว่าทำไมเลือดเด้งเมื่อกี้เยอะจัง
แพ้ได้ไงวะ
เราเสียเราเสียเชิงสองทีนะ
ไม่กด recovery ไง
อืมใช่ใช่ เราเราเสียเอ้ยเราแตกสองไฟเลยว่ะ
โอ้
สองไฟรวดเลยนะคือแบบชนะทั้งหมดแล้วก็แตกรวดสองติสองทีติด เงินเท่านะใจเย็นนะเงินเท่า คือประเด็นคือปื้โดนซิลไงปื้ก็เลยไม่ได้เล่น ถ้าปื้ไม่โดนก็ไม่ได้เอ้ยก็ได้เล่นอะ เท้าเจาะเวท เดี๋ยวเป็นแข็งก่อน ไม่มีแข็งนี่น่าจะหมดหนทางการสู้ซิลอะ
ชนะได้ไงวะแม่ง ไม่ถึงเขาชนะ
เพราะว่าลาวิวเขาได้ฟรีไง และปื้ก็โดนซิลล้วนตลอดเลยสองไฟนี้ที่แพ้คือปื้ตายก่อน
แสดงว่าปืนห้ามตาย แปลว่าลัมเบอร์ก็ต้องการปืนปันนะก็ต้องการปืนเว้ย ได้ ถ้าปืนเชื่อว่าถ้าปืนไม่ตายแล้วมันชนะเดี๋ยวปันการปืนไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือปื้ต้องเข้าจังหวะสองการไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าปื้เป็นตัวจังหวะสอง โดนเข้ามาเก็บงาน อยู่แล้ว ซิลปันล็อกซิลหาล็อกซิล
โอ้โห หาล็อกซิลอะไรมันสอง
โคตรฟรี
โอ้โหแม่งมันมีสองว่ะ
โอ้แล้วปื้นลืมดูโอ้โหปื้นเดินตามหลังปานไป
รู้ว่าแล้ว
ไม่นะเดินตามหลังปานเป็นเหตุตายเลย
เอ้าเรือตามหลังมันไม่ดียังไงวะ
ฮะเมื่อกี้คือโอ้โหโทษมองไม่เห็นเชี่ยตาเป็นไรวะ มองไม่เห็นเออล่อ ไม่งั้นน่าจะรอวะ
สวยครับ เจเจเอิร์คัตเตอร์ว่ะ เอ๊คลิปไม่หาย
มันมีแต่เอิร์ธสปิเตอร์หรือเปล่า
อ้าวเออสปิเตอร์เหรอ
อือฮึ
โอเค ตัดเล็บตัดเล็บ
เออใช่
ใครมันดูดเลือด
อือ
ไม่เห็นมีใครเลย
เออล่อโคตรหนาซิลด้วย
ดูดเลือดยังไงวะซิว
นี่ไหมมันออกอันนั้นแล้วอะ ป่ามันเออเอาตัดป่ามันพอเพราะซิลมันออกดูดเลือดดูดเลือดใหญ่แล้วนะ
ซิวที่ไหนมันออกดูดเลือดใหญ่
ก็ดูดเวทไงดูดเลือดแบบเวทอะ
ซิวที่ไหนมันออกดูดเลือดใหญ่แล้วมันจะไปดูดเลือดขึ้นไหมล่ะซิว
ก็แบบของเวทอะมันถึงของในของเวทประมาณนั้น
ก็รู้โอ้ยเยอะ ซิวเขาแข็งแล้ว
โอ้โหชิบหายแตกหมดนะเนี่ยแตกหมดนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีแข็ง เดี๋ยวมันขัดเอง
แตกหมดนะนี่เฮียโอ้โหเกือบ เราต้องรอรอรวมมันมันได้รวมก่อนเราต่อเลย
เราเราเราต้องอย่าตายกลับกลับมาฮิวให้เลือดเต็มก่อนทุกคนเลย
โอ้
เดี๋ยวเขาจะฆ่าเราได้
กี่ดาวครับสิบห้าดาวครับ
สิบเอ็ดดาว
แค่สิบห้าดาว ต้นต้น
เราลัมเบอร์ลัมเบอร์ไปฮิวก่อนก็ได้นะ
เออใจเย็นนะ ชิว
มันจิมานามัน
โอเค เฮ้ยได้แข่งแล้วได้แข่งแล้วแต่แดงหาย เพื่อได้คิวมานะแต่ว่ามันไม่ได้ดูให้เกมเรานำเลย ดูดูเอ้ยอย่าเพิ่งปันอย่าไปคนเดียว
มันมัน
ไปแท้งสองตัว
คนเดียวอะไรล่ะปื้อก็อยู่ข้างหลังไปคนเดียวเลย
ก็ก็ไม่ถึงไปดูอะ เพราะปื้มไม่เข้าไปอยู่แล้วโอ้โหชิบหาย
มัน โอ้เขาได้
โหซิปป่วนมากมัน ไม่นะเพื่อนเรามันรวมไม่ทันว่ะ โอ้โหอย่างนี้
โอ้แพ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 ้ ไม่ไหวได้ไงวะ
กับมัน late game ไงทีมมันอะ
ซิวก็ต้นเออเลอร์ก็ต้น
ลาวิลกับกาลีไง
แค่สองตัวเอง
ทีมเราทีมเราไม่มีเลยอะ
ไอ้ไอ้นี่ไง
ใคร
เตี๋ยวเซียนกับไอ้เนี่ย
กับใคร
ไอ้แท้งอ่ะ
ฮะแทงมันแทงมันไม่ถึงตัว damage ดิ
อ๋อ
late game อะไรพวกเนี้ยมันต้องวัดที่ damage
เตี๋ยวเซียน
อือฮึก็ตัวเดียวมัน damage ไม่พอว่ะมันแข็ง
ปื้บอกไม่มีเลย
ก็แต่เซียมก็ไม่เชิง late game อะ ดูดเลือดก่อนโอ้โหเรียบร้อย
เล ต้นมันเบิร์ดใครไม่ค่อยเข้าเว้ยปื้
โอ้ยชิบหายละ มือมันลั่นไปเองว่ะ
โอ้แม่งเอ้ย
เรียบร้อย
แย่งโลเป็นเหตุ
อันนี้คือแย่งโลเป็นเหตุใช่ไหมบันพอบันไม่ได้โลคือแพ้เลย
มันเล่นดีได้กว่านี้